กองพัฒนานักศึกษานะคะ จะนำจะมานำเสนอในหัวข้อรูปแบบของการ รายงานผลการดำเนินงานด้านสุขภาพนะคะ เก็บข้อมูลของผู้ใช้บริการเนี่ย เดิมเนี่ยเป็นระบบแมนนวลนะคะ ผู้ใช้บริการมาใช้บริการเนี่ยจะทำให้การบันทึกในแต่ละวันเนี่ยจะต้องประมวลผลทุกครั้งนะคะทำให้ยากต่อการตรวจสอบ และยากต่อการปรับปรุงข้อมูลนะคะ และข้อมูลไม่เป็นปัจจุบันค่ะค่ะเป้าหมายนะคะ คือเราจะจัดการข้อมูลและลดการใช้ทรัพยากรรวมถึงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ ความรู้ที่ได้จากการสอดแสวงหาความรู้นะคะ คือเรานำกระบวนการการดำเนินงานโดยใช้คู่มือนะคะ แบบสัมภาษณ์กระบวนการทำงานปัจจุบันคือ workflow และก็กระบวนการศูนย์เปล่านะคะ เพื่อนำมาปรับปรุงแนวทางการกระบวนการดำเนินงาน และสร้างกระบวนการใหม่ รวมถึงข้อสรุปและข้อเสนอแนะค่ะ ผลที่ได้นะคะจากการนำประสบการณ์ตรงนี้เราก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ การเผยแพร่ความรู้ของเราจะเผยแพร่ให้กับหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องกับด้าน ด้านการบริการด้านสุขภาพนะคะ เช่น วิทยาลัยสหเวชนะคะ วิทยาเขตนครปฐม แล้วก็เรายังส่งไปหน่วยเผยแพร่ความรู้ให้กับหน่วยงานภายนอก คือมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมด้วยค่ะ ผลผลิตของการดำเนินงานนะคะ เราจะออกออกแบบออกมาเป็นลักษณะของข้อมูลคือผู้ใช้ยา ไอผู้ใช้บริการข้อมูลของยาเวชภัณฑ์นะคะ ผ่านการประมวลผลเป็นเป็นการรายงานผลด้านสถิติการใช้บริการนะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้จะลดปัญหาและลดขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนการกระบวนการทำงานจากจาก ห้า ขั้นตอนเหลือ สาม ขั้นตอน เท่ากับร้อยละการเปลี่ยนแปลงเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลดระยะเวลาการรอคอยและการดำเนินงานนะคะ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเหลือ สิบห้า นาทีนะคะ เท่ากับร้อยละการเปลี่ยนแปลงเท่ากับ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประโยชน์ของการดำเนินงานนะคะ ผู้ใช้เกิดการพัฒนาในทักษะการเรียนรู้การใช้งานสะดวกรวดเร็วนะคะ ส่วนผู้บริหารเนี่ยสามารถเรียกดูผลการปฏิบัติงาน การรายงานผลต่างๆได้โดยทันท่วงทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ